ตบไฟเลี้ยวขวานะครับ เป็นกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ตบไฟเลี้ยวซ้ายครับ เป็น Lane Watch นะฮะ ใช้ได้นะครับ ปกติเลยนะครับ สามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ใช้ตัว ปุ่มนะครับ เรียก Lane Watch ขึ้นมาได้เลยนะครับ ปุ่มที่ปัดน้ำฝนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของ Civic นะครับ ตัวนี้เป็น FK นะครับ ก็คือเหมือนกับ Civic เอฟ ซี นั่นแหละครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ห้า ประตูนะครับ รุ่นท็อปมาจากโรงงานที่มีจอนะครับ ตรงรุ่นรุ่นท็อปมาจากโรงงาน แล้วก็มีกล้อง Lane Watch ด้านซ้ายมาชิดขอบนั่นเองนะครับ สังเกตดูฝั่งนี้ไม่มีเมนูเลยนะครับ เมนูไปอยู่ด้านในจอนะครับ อ่า นะครับ เต็มตานะครับ แบบนี้ เปิดดู YouTube เปิดดูคลิปนะครับ เต็มตาเลยนะครับ อันนี้ผมเปิด นี่แล้วกัน พอใส่นะครับ เพราะว่า เป็น ทู เค นะครับ แต่ส่วนภาพเป็น สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าอยากได้ต่อไฟเลี้ยวซ้ายแล้วให้เป็นกล้องรอบคันนะครับ อยากจะเปิด Lane Watch ก็ กดผ่านสวิตช์นะครับ ได้ปกตินะครับ ได้ Lane Watch ปกตินะครับ แบบนี้นะครับ อีกครั้งนะฮะ กด เรียกนะครับ Lane Watch ขึ้นมาตอนไหนก็ได้นะครับ ผ่านสวิตช์นะครับ ที่อยู่บนก้านปัดน้ำฝนเดิมนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เส้นนะครับ หมุนตามวงเลี้ยวนะครับ อันนี้ต้องเกิดจากรถเดิมนะครับ ที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าหลายคนเข้าใจผิดเยอะนะครับ ว่า สามารถทำได้กับทุกรุ่นนะครับ รถเดิมต้องมีเส้น นะครับ ปรับวงเลี้ยวตามพวงมาลัยอยู่แล้วนะครับ ถึงจะนะครับ ทำงานได้บนจอ Android ตัวใหม่นะครับผม เนี่ย จะได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นะเส้นจะ หมุนตามวงพวงมาลัยนะครับอ่า โอเคครับ มาพร้อมกล้องรอบคันสามหกศูนย์นะครับ ที่เป็นเซนเซอร์โซนี่นะครับ สองสองห้านะครับ ต่อไฟเลี้ยวขวานะครับ อ่า ก็จะขึ้นหมดเลยนะครับ ผมเรียกกล้องขึ้นมานะครับ นะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ เห็นซุ้มล้อหน้าจริงเลยนะฮะ ซุ้มล้อด้านหน้านะครับ สามมิตินะครับ หมุนได้นะครับ บันทึกด้วยนะครับ รอบคันนะครับ บันทึกผ่านตัว ยู เอส บี นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดได้นะ ไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอช ดี นะครับ เป็นเซนเซอร์ Sony เลยนะครับ มีโลโก้ Sony ประทับตาด้วย ตัวนี้เป็นจอของ วี โอ นะครับ อ่าครับ ของเดิมนะครับ ปรับแอร์นะครับ กด Climate นะครับ สามารถที่จะเร่งนะครับ เบาจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ของเดิมก็ทำได้นะครับ ของเดิมก็ทำได้ของเขานะครับ ตัวของประตูนะครับ เตือนทุกประตูนะครับถูกต้องแล้วก็ตรงนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับจอแบบนี้นะครับติดในรถของท่านนะครับ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ